แจกันที่เคยแตกเมื่อนำมาประกอบใหม่จะพบลวดลายที่งดงามขึ้นกว่าเดิม พวกเราทีม Ninety-Two จะพาทุกคนมาพบกับเกม Cracks Restore เกมที่จะพาเราเยียวยาความพังด้วยความสร้างสรรค์ เกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือที่มีชื่อว่า Fallen เซรามิกแตกสลายและดอกไม้อื่นๆ จากพามุพามุ หนังสือที่พูดถึงความรู้สึกลึกๆในใจคนผ่านดอกไม้ทั้ง สิบหก ชนิด แต่ละดอกไม้แทนอารมณ์ต่างๆ ทั้งความเศร้า ความฝัน ความกลัว ความเจ็บ และการเยียวยา หนังสือเล่มนี้เปรียบมนุษย์เหมือนแจกันที่แตกสลายซ้ำแล้วซ้ำเล่า และทุกครั้งที่เราค่อยๆประกอบมันกลับขึ้นมาใหม่ มันจะเต็มไปด้วยรอยร้าวหรือร่องรอยที่เล่าเรื่องราวของเราเอง และนั่นแหละคือที่มาของเกมนี้ Cracks Restore เป็นเกมแนว Abstract ผสมผสานกับ Puzzle สำหรับผู้เล่น สองถึงสี่ คน ใช้เวลาเล่นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้เยียวยา แข่งกันประกอบแจกันของตัวเองจากชิ้นส่วนที่แตกสลายไป โดยแต่ละเกมจะมีเงื่อนไขการให้คะแนนที่เปลี่ยนไปในทุกๆเกม ทำให้เกมเล่นได้ไม่ซ้ำ เริ่มเกมด้วยการคว่ำชิ้นส่วนแจกันทั้งหมด เก้าสิบหก ชิ้นไว้ที่กองกลาง จากนั้นสุ่มเปิดการ์ด mission การ์ดสีฟ้า หนึ่ง ใบ ให้คะแนนจากการวางรูปแบบสีต่างๆ การ์ดสีแดง หนึ่ง ใบ ให้คะแนนจากการวางรูปแบบรอยร้าวต่างๆ และการ์ดสีเทา สาม ใบ เป็นโบนัสพิเศษที่เพิ่มลูกเล่นในการประกอบแจกันให้มากขึ้น ในแต่ละรอบผู้เล่นจะสามารถเลือกว่าจะเปิดชิ้นส่วน หนึ่ง ชิ้นหรือไม่เปิดก็ได้ และเลือกหยิบชิ้นหนึ่งเพื่อต่อบนบอร์ดของตัวเอง โดยวางได้ก็ต่อเมื่อมันติดกับชิ้นเดิมอย่างน้อยสองด้าน เกมจะดำเนินแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระดานของแจกันแต่ละคนเต็ม จากนั้นก็มานับคะแนนตามการ์ด mission ที่ออกมาในรอบนั้น แจกันของใครที่เยียวยาออกมาได้งดงามและลงตัวที่สุดคนนั้นคือผู้ชนะ แต่สุดท้ายเกมนี้ไม่ใช่แค่การวางชิ้นส่วนเพื่อได้รับการให้คะแนน มันคือการยอมรับรอยร้าวของตัวเองและค่อยๆประกอบมันกลับจนกลายเป็นแจกันที่สวยงามในแบบของเราเอง